อ่ะฮัลโหลสวัสดีครับ วันนี้ก็อยู่กับ Racing Master นะครับผม อ่ะ วันนี้จะมา test AMG ตัวใหม่นะครับ CLK GTR เอาเท่านี้พอ พอชื่อยาวมากนะครับ <laughs> เอาเท่านี้พอ อ่ะ เป็นคลาส Extreme นะครับ อ่ะ มาดูกัน หากคุณกำลังมองหาร้านเติมเกม Racing Master ที่ราคาถูกสะดวกรวดเร็วมีแอดมินพร้อมให้บริการต้องที่นี่ Top Up Gamer ร้านเปิดให้บริการตั้งแต่ 10 โมงถึงตี 2 ปลอดภัยไม่ต้องกลัวถูก refund บริษัทจดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมายตรวจสอบได้หายห่วง อีกทั้งยังมีบริการเติมเงินเกมอื่นๆที่ราคาถูกไม่แพ้กันอย่ารอช้าเติมเกมที่นี่ Top Up Gamer ก็ขอฝากร้านเติมเกม Top Up Gamer ด้วยนะครับ เติมถูกก็เติมเองนะครับ ใช้ UID ในการเติมทักไลน์ได้เลยนะครับอ่ะมามีอุปสรรคนิดนึงนะครับสำหรับการทำคลิปนี้ แมวผมสะกิดไม่หยุดเลย <laughs> มาดูกันอย่างแรกก็เปิดตัวกันไหนๆก็ทำคลิปไว้ให้แล้วก็ดูๆซะบ้างนะครับ เสียงนี่โดดเด่นมาก เสียงเลย เสียงนี่ฟังแล้วแบบเหมือนเหล็กหุ้มเครื่องยนต์ มาดูกัน วันนี้ผมจะใช้21132นะครับ ไปเห็นเขาเซตมาก็พอขับแล้วก็พอได้อยู่ เครื่องอัตราการเร่ง 7.4 ครับ ต้องบอกก่อนว่ามันบางที status ขึ้นลงนิดหน่อยเกี่ยวกับการจูนด้วยนะความเร็วอยู่ที่ 8 นะครับ เลี้ยวอยู่ที่ 9.7 ถือว่าดีมาก แล้วก็วงกว้าง 8.1 ก็ถือว่าปกติ อันนี้วงแคบ 7.8 นะครับ ก็เท่าที่ดูแล้วก็ถือว่าพอได้นะครับ และนี่อะไรเนี่ยสกิดไม่หยุด <laughs> อุปสรรคอ่ะโดยส่วนตัว status มันอาจจะดูแบบไม่ได้โดดเด่นมากนะ แต่ว่าลองไปดูในไดกันดีกว่าว่าเป็นยังไงบ้าง อย่างแรกต้องรู้ก่อนนะว่าเป็นรถขับเคลื่อนล้อหลังนะครับ แล้วก็ค่อนข้างเป็นรถแบบสายเลี้ยวนิดนึงนะฮะ พวกเล่นในโค้งเยอะอ่ะไมค์ก็พยายามปรับเลยนะครับ <laughs> ตั้งแต่คลิปที่แล้วแล้วนะ พยายามปรับแล้วฟังเสียงเครื่องก่อนเลย เกือบลืมทุกทีนะว่าเซิร์ฟนี้เล่น manual อยู่ก็ควบคุมได้ค่อนข้างดี แต่ว่าตอนเข้าโค้งตะกี้ผมประมาทไปหน่อย ประมาทไปนิดนึง หักหัวไวหักหัวไวหักหัวไวมากครับ การเลี้ยวก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดีนะ แต่ว่ามันแบบหัวมันเลี้ยวง่ายอ่ะ มันก็เลยแบบ เนี่ยโทษ มันจริงๆก็ซอวิ่งมาบ้างแล้วนะ แต่ว่าหัวมันแบบ ปกติผมชอบเป็นคนหลังๆผมจะค่อนข้างเล่นได้ดีกับรถที่หัวฝืดระดับหนึ่งอ่ะ หัวแบบหัวไวๆแบบ SVJ ผมจะไม่ค่อยชินเท่าไหร่ บางทีหัวผมจะหันเยอะเกินไป มันอยู่ที่สไตล์ไง แต่เสียงนี่แบบ โคตรแง้นเลย เสียงมันโคตรผมชอบเสียงรถทุ้มๆอะส่วนตัวนะแต่ว่าไอ้รถพวกนี้เสียงมันโคตร บาดหูเลย แต่จริงๆรถคันนี้เป็นรถที่ tier โอเคอยู่นะครับ tier น่าจะอยู่ถ้าผมจำไม่ผิดน่าจะอยู่พวก แถวแถวแค่นแถวแถวไอ้ ที่นี่แหละประมาณนั้น แถวแถวนั้น หัวโค้งมันโค้งมันผมมันเลี้ยวดีนะแต่ว่า ผมมีความรู้สึกว่าผมยัง เลี้ยวไม่ค่อยดีด้วยแหละ ปัญหาของผมคือการเลี้ยวเลย ขออีกสนามนึงครับ หลังๆพยายามลดเหลือ2สนามแล้วการคลิปจะได้ไม่ยาวเกินไปนะ บางที3สนามยาวเกินไปแต่ถ้าคันไหนขับสนุกสนุกหน่อยก็อาจจะสัก3จริงๆคลิปที่แล้วของเรวินตันนี่ก็ขับดีนะขับสนุกนะแต่ว่า ตอนนั้นคือโกไมมีปัญหามากเลยตอนนั้น พอ test ดูก็โอเค รถมาเร็วนะครับ เล่นกับพอเป็นถนนใหญ่ๆหรือโค้งใหญ่ๆรู้สึก เลี้ยวได้ดีเลี้ยวได้ดี เมื่อกี้พอแบบเป็นโค้งเล็กๆเนี่ยแล้วรู้สึกแบบ แอบไม่ค่อยสบายใจนิดนึง ใช้ได้ใช้ได้ ตอนเลี้ยวก็ถือว่าโอเคนะ รถผมมันอาจจะไม่ค่อยสวยมากนะครับเวลาผมเลี้ยวมันแบบมันไม่ได้ถลายเหมือนชาวบ้านเขาไปเลยอ่ะ มันจะมีแบบจังหวะที่แบบว่า เดี๋ยวผมพยายามเก็บรายละเอียด ต้องซ้อมเก็บรายละเอียดในช่วงนี้ซ้อมน้อย ช่วงนี้ซ้อมน้อยจริงครับพอดีกำลัง ช่วงกำลังหาข้อมูลเกมอยู่ คือจะทำคลิปคลิปหนึ่งได้บางทีมันต้องใช้ การเล่นที่เยอะมาก แล้วคือบางทีวิ่งถ้า MMO ใหม่ๆที่มันไม่มีภาษาไทยด้วยอะไรเงี้ยมันต้องแบบไปขุดเอาแล้ว มันยาก ผมไม่ค่อยได้เข้า community เยอะเท่าไหร่มันก็เลยแบบว่าส่วนมาก ข้อมูลหาจากกลุ่มเพื่อนหรือไม่ก็เล่นเองอะไรเงี้ย ยกเว้นว่าแบบบางอย่างมันแบบลึกๆไปถามอย่างเดียวมันก็ไม่ดีอ่ะมันไม่สนุก เวลาเล่นเกมพยายามหาเองมันจะสนุกครับ แต่ถ้าคืออย่างเอาง่ายๆยกตัวอย่างถ้าคุณซื้อเกมใน Steam มาเกมหนึ่ง อย่างเกม Survival หรืออะไรเงี้ย ส่วนมาก บางคนก็อยากผ่านง่ายครับเปิด YouTube ดูเลยหรืออะไรเงี้ยแต่พอดูอย่างนั้นเสร็จปุ๊บมันก็ความสนุกมันก็ลดลงอ่ะ เพราะว่าคุณเล่นแป๊บเดียวก็จบละคุณรู้ทุกอย่างละ สมัยนี้มันมี YouTube ไงมันง่ายกว่าสมัยก่อน คนเล่นเกมอะไรก็หาวิธีจบง่าย วิธีโกงเกมง่ายอะไรเงี้ย มันก็เลยแบบว่าทำให้เบื่อเร็ว จบเร็ว เกมเกมหนึ่งใช้ทุนสร้างเท่าไหร่ <laughs> เล่นกันแบบว่า 5 ชั่วโมงจบ 20 ชั่วโมงจบอะไรเงี้ย อ่ะ มาคุยเรื่องนี้กันดีกว่า เฮ้ย ขออีกสนามเถอะมา ไหนๆก็ไหนๆนะ มา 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 ขออีกสนามนึง จริงๆ ตะกี้ไม่ขับสนุกนะ เฮ้ย สนามตะกี้มันขับสนุกนะ เอาจริง ไอ้สนามแรกคือแบบรู้สึกแบบขี่ในเมืองรู้สึกแบบมันเลี้ยวมันแบบ มันสาดไม่มันหรืออะไรเงี้ย มันให้ความรู้สึกแบบ พอมาเล่นตึกด่านเมื่อกี้ โอ้โห ถนนมันใหญ่ไง แม่งรู้สึกแบบขี่สนุกนะ ตอนแรกๆอ่ะไม่รู้สึกอะไรนะ แต่พอตอนหลังๆนี่เริ่มรู้สึกแบบ เฮ้ยมันก็ได้อยู่นะ เนี่ยมันก็ได้อยู่นะ มันไม่ใช่ไม่แย่นะ โอ้ย มีผลกระซ้าย มีผลกระซ้าย คือมันสนุกกับการเล่นกับโค้ง เล่นกับโค้งนะ เอาจริงมันสนุกกับการเล่นกับโค้งจริงนะ ช่วงนี้ผมก็พยายามแบบว่า เปลี่ยนสไตล์นี้ พยายามจะนะ แต่ว่า ไม่สามารถยืนยันได้ว่าจะเปลี่ยนได้ไหม แต่ก็พยายามอย่างหลังนี้พยายามเลี้ยวติดเขียวครับ เป็นโรคแบบติดนิสัย ยิ่งคาร่ามาแล้วติดเขียวจัด เนี่ยตรงสะบัดหัวออกจากตรงโค้งเนี่ยผมรู้สึกว่าผมมันไม่ smooth ไม่สวยอ่ะ มันแบบตอนเข้าอยู่ในโค้งแบบตอนปล่อยจะไหลอะไรเงี้ยมันด้วยความที่แบบ โอ้ยอันนี้เร็วเกิน แต่ก็ดีนะที่ไม่ชนถือว่าใช้ได้ ถ้าตะกี้ชนนี่คือ แปลว่ารถเป็นรถที่ควบคุมได้ค่อนข้างดี ก็ไม่แปลกที่จะอยู่ tier บนๆ แต่รถสมัยใหม่ที่มันจะออกมามันก็อยู่ tier บนๆทั้งนั้นแหละเอาจริงๆนะ อันนี้ถ้าคนเก่งๆก็คือจะไหลถึงตรงนี้เลยนะครับ ก็ถือว่า diff แดงก็ไม่ได้ตกมากแล้วก็ เฉลี่ยก็วิ่งใช้ได้วิ่งใช้ได้ ยิ่งวิ่งก็ยิ่งรู้สึกสนุก กว่าที่คิด ตอนแรกๆตอนที่แบบเล่นแบบแรกรู้สึกแบบยังไม่เท่าไหร่ โดยส่วนตัวแล้วเป็นรถที่ดีนะครับ คาดหวังได้ ถ้าคนแบบว่าสายแบบคุณชอบเบนซ์เนี่ย AMG เนี่ย ใช้ได้เลย เป็นคันหนึ่งที่ควรมี ซึ่งถ้าดู เบนซ์จริงๆผมก็ชอบหลังๆผมรู้สึกว่าผมชอบรถเยอรมัน ผมรู้สึกว่าผมเริ่มชอบรถเยอรมันขึ้นมาระดับหนึ่งในระดับที่เยอะ โดยส่วนตัวแล้วเป็นรถที่ขับได้ค่อนข้างดีครับ เป็นรถที่แบบ ผมว่ามันทางตรงมันไม่ค่อยเท่าไหร่อ่ะ เอาจริงๆนะ ทางตรงผมรู้สึกว่ามันไม่ค่อยเท่าไหร่ ทางตรงมันไปสู้กับชาวบ้านเขาลำบากแต่ทางโค้งมันก็ดูดีอ่ะ อันนี้ความเห็นส่วนตัวนะ แต่ว่าคนอื่นคิดยังไงผมไม่รู้เหมือนกัน แต่ว่าโดยส่วนตัวแล้วผมรู้สึกว่า เนี่ยดูจาก status มันแล้วมันเฉยๆมาก แต่ว่าเขาก็ให้อยู่แล้วว่าการมันเข้าโค้งมันนี้อยู่สนามพวกสนามโค้งเยอะๆอะไรเงี้ย ผมว่ามัน work กับมันอยู่ พอได้อยู่ครับ ไม่ได้ทางตรงจ๋าซะทีเดียวเลยอะไรเงี้ย แล้วก็ handling ก็ถือว่าโอเค แล้วก็ เนี่ยพวก นอกนี่ถือว่าโอเคอยู่ ใช้ได้ใช้ได้โดยส่วนตัวคิดว่าใช้ได้ วิ่ง8แต่อัตราเร่งดูน้อยไปหน่อยคือมันเป็นแบบ สายพวกนี้บางทีมันต้องแบบเลี้ยว แล้วแบบไม่ชนไม่อะไรเงี้ยพยายามเลี้ยวความเร็วไปเรื่อยรอบถึงมันก็จะเร็วอารมณ์แบบ ถ้าดูจาก status มันความรู้สึกผมนะถ้าเห็น status ครั้งแรกผมจะรู้สึกเหมือนอากิระ ถ้าให้แบบให้ความรู้สึกอย่างนั้นแต่ว่าพอจับดูแล้วรู้สึกแบบว่า เลี้ยวโอเคนะ เลี้ยวโอเคเสียงแต่เสียงนี่คือแบบ ไม่ได้อยากบูลลี่นะแต่เสียงคือเสียงว่า ผมไม่ค่อยชอบเสียงแนวเนี้ย มันแบบ มันเหมือนว่าเครื่องมันไม่แน่นอ่ะ มันยัง เจ็บคอทำเสียงไม่ขึ้น <coughs> แต่โดยส่วนตัวแล้วถือว่าดีครับถือว่าดีใครที่รอ AMG ก็คันนี้ก็เป็นตัวเลือกน่าจะเป็นคันสุดท้ายของ AMG แล้วแหละ ที่ติด tier นะถ้าจะมากว่านี้ก็คือต้องรอตัวต่อไปละ นะครับน่าจะเป็นตัวที่มันจะเหลือของเบนซ์อีกไม่กี่ตัวนะครับที่จะมาเพราะว่ามันจะมีตัวกลางตัวหนึ่งที่มัน ซ้อนทับของญี่ปุ่นแต่คือมันคนละตัวกันนะแล้วก็จะมีตัวล่าง 3,000 ป่ะทุกอย่างเนี่ยประมาณสีอย่างสีนี้เหมือนกันแต่ว่าเป็นคันแบบเล็กๆเป็นคันแบบอารมณ์แบบเหมือน ให้ความรู้สึกเหมือนรถพาร์ทรอบล่าสุดหรือไม่ก็พวกคาเกล่าที่แบบคันเล็กๆหน่อยอะไรเงี้ยอันนั้นก็จะวิ่งดีเหมือนกันวิ่งดีเหมือนกัน นะครับ ก็เหลือไม่กี่คันละเบนซ์ เปิดให้ดูก่อน อีกคันที่ผมพูดถึงตะกี้ก็คันนี้ คันนี้300ไม่ใช่3,000 300 SL นะครับ นะ อันนี้ก็เป็น AMG เหมือนกัน AMG ดูจากภาษาญี่ปุ่น <coughs> ประมาณนี้นะครับก็ โดยส่วนตัวแล้วผมคิดว่าถ้าคนชอบเบนซ์ก็น่าสนใจแต่ว่าอาจจะข้ามได้ไหมก็แล้วแต่คนแล้วกันเพราะว่าบางคนก็แบบไม่ชอบรถสไตล์นี้ต้องพูดอย่างนี้จริงๆเพราะว่าถ้าจากการที่เรามาดูสำรวจช่วงหลังๆอะไรอย่างเงี้ย ก็คน รถสไตล์อย่างผมเองตัวผมเอง ผมชอบสไตล์รถแบบดุดันวิ่งเร็วๆอัดเข้าไปปืดปืดปืดมากกว่าที่จะแบบว่าเป็นแบบสายพิ้วแบบวิ่งฟืบค่อยๆเร็วค่อยๆเร็วเร็วขึ้นเรื่อยๆแต่ความเร็วคือผมเป็นคนพลาดบ่อย ผมเลยรู้สึกเหมือนกับว่า ผมจะไม่ค่อยมั่นใจกับการเล่นรถที่แบบว่า ชนแล้วความเร็วตกเยอะหรืออะไรเงี้ยนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยอย่างง่ายๆยกตัวอย่างเช่นพวกExceed อย่างเงี้ย ถ้าแบบ Exceed for GT พวกเนี้ยคือในเซิร์ฟเรานะที่แบบพอเลี้ยงไปเรื่อยๆมันจะเร็ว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 คุณสังเกตจากการโค้งอะไรพวกเนี้ยมันจะเริ่มเร็ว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 ขึ้นเรื่อยๆอะไรเงี้ยพวกนั้นนะถือว่าจริงๆเป็นรถที่วิ่งได้ดีนะแต่ว่า แต่ว่ามันแบบต้องใช้เวลานิดหนึ่งนะครับ แต่ว่าข้อดีของเบนซ์คันตะเกียที่เล่นดูไม่มีจังหวะหลอนนะ คือรถที่มันมีจังหวะหลอนเนี่ย มันจะมีอยู่ประมาณไม่กี่คันหรอกที่แบบเล่นๆเสร็จแล้วมันจะให้รู้สึกความรู้สึกแบบอยู่ดีแบบไหลฟึดปืดปืดแล้วอยู่ดีแบบเล่นๆอยู่แล้วจะมีปัดตรงปัดตูดหมุนรอบนึงอะไรเงี้ย มันจะมีอยู่ไม่กี่คันที่เป็นผมพูดจริง อย่างชิรอนแบบเป็นบ้างถ้าคุณกด drift บ่อยๆ หรือไม่ก็ Ford GT อะไรพวกเนี้ย คือรถพวกเนี้ยเป็นสิ่งที่ผมกลัว เพราะว่ามันอยู่ในปัจจัยที่แบบว่า มันเกิดขึ้นได้โอกาสเกิดขึ้นอยู่ที่ประมาณ 10-20% อ่ะ อย่าง Ford GT เนี่ยมันไม่ได้น่ากลัวแค่มันไหล ไม่ได้แค่น่ากลัวที่มันหมุนนะ มันมีจังหวะบางทีที่มันจะไหลออกข้างๆ หรืออะไรเงี้ย มันจะเหมือนฉลับตัวไปอ่ะ ไอ้จังหวะนั้นที่แบบ ถ้ามันฉลับในโค้งอ่ะ แล้วโค้งนั้นเป็นโค้งที่ถูกทางอ่ะ มันจะเร็วมาก แต่ถ้ามันไปฉลับตรงทางตรงอ่ะ บางทีคุมไปคุมมาหมุนนี่ เพราะงั้นปวดหัวอยู่นะครับ ผมก็เลยพยายามเล่นรถแบบตัดความเสี่ยงอยู่ แต่ว่ามันก็ยังมีหลายคันที่ยังเป็นอย่างนั้นอยู่ หลายคนคงน่าจะเคยเจอแหละ แต่ว่ารถรุ่นใหม่ๆมันเนี้ยไม่ค่อยเป็นอย่างนั้นละ ต้องบอกว่ารถรุ่นใหม่ๆที่จะออกจากตู้ช่วงหลังๆเนี่ยจะไม่ค่อยเป็นอย่างนั้น จะค่อนข้างเป็นรถที่ขับเสถียรขับง่าย แล้วก็ความสามารถกินกันแค่แบบว่าลักษณะจุดเด่นของแต่ละคัน บางคันอาจจะเป็นแบบเข้าโค้ง บางคันทางตรงอะไรเงี้ย ถ้าทางตรงของพูดจริงๆนะ อันนี้แบบตรงๆเลยนะ ถ้าจะเอาแรงที่สุดของญี่ปุ่นตอนนี้ผมก็ยังให้คันนี้อยู่ ยังไงก็เร็ว เอาจริงผมพูดเลยคันเนี้ย คุณรู้อยู่แล้วคันไหน บูกาติเซนโทรสักอย่างหนึ่งอ่านไม่ออก คันหลังนี่ออกเสียงยากเกิน คันนี้ ต้องบอกก่อนว่าเร็วเร็วมาก เร็วทะลุมิติ คุณดูมาถึง อันนี้ไม่มี ECU ปาไป 9.1 คือถามว่าทำไมมันถึงเร็วทะลุมิติ คือมันเร็ว เร็วจนแบบ ถ้าคุณจะเลี้ยวอ่ะ คุณต้องแบบ ปกติคุณจะรู้ระยะเลี้ยวของตัวเองใช่ไหมต้องกด drift ตรงไหน ไอ้นี่คือบวกเพิ่มเลยอะ drift ก่อน เขาแม่งเร็ว เร็ว เร็วแล้วถลายด้วย อันนี้คือตอนมันมาใหม่ๆ มันมีจัดแข่งอยู่ของกิจกรรมกาลิล่าอะไรอย่างเงี้ย คล้ายๆอาเกล่าประมาณนั้นแต่ว่า มันเป็นแบบ โอ้โห มันเร็ว เร็วมาก อันนี้คือเร็ว เร็วนรก เร็วนรกแบบเร็วแบบไม่ต้องเลี้ยวอะเร็วแบบเอาโค้งออกไปได้ไหม เร็วอย่างนั้นเลยอะ คือมีโค้งก็ชนทุกโค้งอะตอนที่ผมเล่นอะแต่ว่าปัจจุบันก็อยากลองอยู่นะ ปัจจุบันอยากลองอยู่ว่า ฝีมือที่ ไปเล่นเซิร์ฟซีมาจะบังคับได้ไหม อันเนี้ยเร็วเดี๋ยวลองมาเซิร์ฟซีกัน เดี๋ยวตอน test ได้เดี๋ยวจะรู้กัน อันนี้ก็นอกเรื่องมานานแล้ว ก็โดยส่วนตัวแล้วรถถือว่า โอเค ตอนจับอะให้ความรู้สึกตอนแรกๆอะรู้สึกประมาณแบบอารมณ์ 7.8 เฉยๆ แต่พอสักพักนึงเริ่ม8 8.1 8.2 อะไรอย่างเงี้ยก็เริ่มแบบเริ่มขับ เพราะพอถนนใหญ่โค้งเยอะๆ โค้งหนาๆหน่อยอะไรเงี้ย ก็สนุกดีนะ ตอนเลี้ยวก็ไม่ได้รู้สึกว่าความเร็วมันตกมาก แล้วก็เลี้ยวได้ค่อนข้างเพลิน ก็เลยรู้สึกเหมือนว่าเฮ้ย เริ่มได้ เริ่มได้ ไอ้พวกรถพวกนี้มันจะแบบ บางทีเราแตะครั้งแรกมันไม่ได้ว้าวครับ แต่ว่าผมถึงบอกว่าเวลา test พยายาม test 2-3 สนาม พอคุณไปเล่นสนามโค้งเยอะๆหรืออะไรเงี้ยบางทีคุณจะเจอจุดเด่นของมัน แล้วถ้าคุณจับจุดเด่นมันได้คุณก็จะอาจจะชอบอะไรเงี้ย ซึ่งคันเมื่อกี้ผมก็ให้ประมาณ8 8กว่าๆเหมือนกัน8.2นะประมาณนั้นความรู้สึก feeling ขับก็ดีอยู่ แต่ว่า เสียงหนวกหูนิดนึง เสียงว่ามลพิษทางเสียงนิดนึงอ่ะ แต่ถ้าคนชอบเครื่องแนวนี้ก็โอเค แต่ว่าผมไม่ชอบเสียงแหลมๆไง มันก็เลยให้ความรู้สึกแบบว่า บาดหู โอเคหลักๆก็ประมาณนี้ครับ คันนี้นะ ก็ รอบนี้จะมีแค่2คันที่เข้ามานะครับ ก็จะเป็น เรนตันที่รีวิวไปแล้วนะครับ แล้วอีกคันหนึ่งก็เป็น MG คันนี้กลับมาอีกรอบหนึ่ง จริงๆเคยมีมาแล้วรีเมครีอีกรอบหนึ่งนะครับ มาใหม่อีกรอบหนึ่งเพื่อแบบไหนๆมาพร้อมเบนซ์ก็มาด้วยกันเลย แต่ว่าดันเอา ไอ้นี่มาเป็น skill ลุงมาเลยนะลด skill มาด้วยมันก็เลยแบบคันนี้มันก็เลยน่าจะโดนข้ามแหละดูทรงแล้วน่าจะโดนหมองเอาเรื่องอยู่นะ อ่ะหลักๆก็ประมาณนี้ ก็ยังไงถ้าเข้ามาดูก็ถูกใจก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe อะไรก็ได้นะครับ เอาที่สะดวก เพราะว่า ถือว่าช่วยๆกันละกันเนาะส่วนใครที่แบบว่าอยากสนับสนุน ค่า อันนี้อาจจะได้ค่าไมค์ด้วย <laughs> นอกจากค่าจอยกับค่าไมค์แล้วนอกจากค่าชาบูแล้วยังมีค่าจอยกับค่าไมค์ตามอีกนะ อ่ะก็ สามารถ กดสมัครสมาชิกได้นะครับ หรือไม่ก็ Super Thanks น่าจะมีอยู่นะครับ ก็ยังไงก็ขอบคุณทุกคนมากๆที่อุดหนุนและช่วยอุดหนุนใช้คำว่าอุดหนุนเลยนะ support ขอบคุณที่ช่วย support แล้วกันนะครับ ยังไงก็ถ้าไม่สะดวกเรื่องเงินอะไรก็ฝากขอสักคนละไลค์ก็ยังดีนะครับ แค่นั้นก็พอละนะครับ ขอบคุณทุกคนมากๆครับ เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าจะพยายามทำคลิปทุกวันนะครับ จะพยายามทำคลิปวันช่วงนี้จะลงไว้ประมาณ 8 โมงนะครับ ส่วนคนที่เป็นสมาชิกก็สามารถดูได้เลย เพราะว่าผมอัพปุ๊บผมจะให้สมาชิกดูก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยปล่อยตอน 8 โมงนะ เพราะฉะนั้น ก็จะเป็นประมาณนี้ แต่ถ้าวันไหน เห็นหายไปก็อาจจะรู้ว่าอุปกรณ์มีปัญหาหรือไม่ก็คอผมมีปัญหาสองอย่างเนี่ยนะเพราะคุณน่าจะรู้ว่าผมก็ป่วยบ่อยพอสมควร <laughs> โอเค ขอบคุณมากๆครับ ไว้เจอกันใหม่โอกาสหน้าวันนี้ก็สวัสดีครับ